จิตสุดท้ายก่อนตาย จิตที่มีอุปาทานขันธ์เป็นจิตที่น่ากลัวมาก วิถีใครก็ตามที่ท่องในวิถีแห่งจิต ก็จะเห็นถึงภยันอันตรายแห่งจิต ที่เข้าไปเสพอารมณ์ทุกชนิด อารมณ์กุศล ใครว่าไม่น่ากลัว อุทกดาบสกับอาลาลดาบส เพราะเสพอารมณ์มหากุศล จนกลายเป็นท้าวมหาพรหมแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าชิบหาย นั่นเพราะเสพอารมณ์ บุญกุศล คุณงามความดี เป็นอารมณ์ไหม เสพไหม สมาธิเป็นอารมณ์ไหม ต้องเสพไหม มีสังขารการปรุงแต่งไหม เพราะมีสังขารการปรุงแต่ง จึงมีวิญญาณการรับรู้ และเพราะมีวิญญาณการรับรู้จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะจึงมีผัสสะ และเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาจึงเกิดตัณหา และเพราะเกิดตัณหาจึงเกิดอุปาทานความยึดถือ และเพราะอุปาทานเกิดจึงเกิดภพการเกิด เมื่อภพเกิดชาติชรามรณะพยาธิทุกขโทมนัสก็เกิด สรุปแล้วคนที่ได้อารมณ์บุญ เสพอารมณ์กุศล อยู่ในอารมณ์สมาธิต้องเกิดไหม ต้องแก่ไหม ต้องเจ็บไหม ต้องตายไหม ต้องทุกขโทมนัสไหม เพราะฉะนั้นในหลักปฏิจจสมุปบาท ถ้าจะให้สิ้นกระแสความ อะไรก็ตามที่ทำให้มีภพชาติ และเป็นสังขารการปรุงแต่ง ถือว่าเป็นอวิชชาทั้งนั้น เมื่อคืนนี้เราสาธยายบทอนัตตลกนสูตร พระพุทธเจ้าทรงยกปัญหามาถามภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายตอบว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ วิญญาณทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ สัญญาทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ เมื่อสัญญาสังขารและวิญญาณไม่เที่ยง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ ทีนี้มาเทียบกับวิถีจิต เราไม่ต้องพูดถึงรูปเวทนา เพราะเวทนาคืออารมณ์แห่งจิต เที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็ไม่เที่ยงอีก แต่จะยกให้เห็นว่าในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง หน้าที่ของจิตมีหน้าที่รับอารมณ์จำอารมณ์รู้อารมณ์คิดอารมณ์ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเหมือนกัน จิตที่มีหน้าที่รับจำรู้คิดเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์เหตุไฉนจึงไม่เที่ยงเหตุไฉนจึงไม่มีตัวตนก็เพราะบังคับบัญชาไม่ได้พระองค์บอกว่าบังคับบัญชาไม่ได้ ต้องไม่เป็นไปเพื่อความอาพาธถ้ามันมีตัวตนจริงก็ต้องบังคับบัญชาได้แต่นี่มันไม่มีตัวตนจริงมันจึงเป็นไปเพื่อความอาพาธคือความทุกข์แห่งความเจ็บมีเวทนากำเริบมีความทุกข์ครอบงำกัดกินกัดกร่อนเหมือนดั่งสนิมขุมที่กัดกินเนื้อในของเหล็กเพราะงั้นเมื่อมันบังคับบัญชาไม่ได้มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะบุญกุศลคุณงามความดีสุขทุกข์แม้ที่สุดจิตเที่ยงหรือไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงจิตนี้ก็ไม่เที่ยงเพราะจิตนี้มันเกิดดับตามเหตุตามปัจจัย งั้นบุคคลที่ท่องไปตามวิถีแห่งจิตเมื่อเข้าใจวิถีแห่งจิตชนิดนี้แล้วจะไม่เกิดอุปาทานขันธ์จะไม่เกิดสังขารขันธ์ไม่มีอุปาทานในสังขารขันธ์คำว่าสังขารขันธ์คือขันธ์ทั้งปวงอันประกอบไปด้วยรูปขันธ์กับนามขันธ์รูปขันธ์มีอะไรบ้าง ดินน้ำลมไฟคือร่างกายเรานามขันธ์มีอะไรบ้างเวทนา เวทนาก็คือสภาวะอารมณ์ที่เกิดกับใจ เอารู้สั้นๆง่ายๆ สัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือการปรุงแต่งใจ อะไรที่ทำให้ใจนี้ต้องปรุงแต่งเรียกมันทั้งหมดว่าเป็นสังขารการปรุงแต่งในที่นี้ถ้าเทียบกับวิถีจิตหน้าที่ของจิตคือหน้าที่อะไรคิดจิตคิด คือสังขารคิดปรุงแต่งก็เป็นสังขารแต่ถามว่าเอาอย่างนั้นไม่คิดเลยอ่ะ อยู่เฉยๆไม่คิดเลยอยู่เฉยๆไม่เป็นสังขารขันธ์แต่ก็ไม่มีปัญญาเพราะฉะนั้นต้องคิด หลวงปู่จึงเขียนบทสโลกเอาไว้ว่าลูกรักทุกเรื่องเจ้าต้องคิด เพราะเจ้าคิดจึงไม่มีเรื่องให้คิด แต่ถ้าไม่คิดเรื่องที่จะคิดจึงมีมากมาย เหมือนกับเรามีมีดต้องรับถ้าไม่รับจะคมไหมไม่คมปัญญานี้ก็เหมือนกันต้องคิดต้องคิดจึงจะมีปัญญา ถ้าไม่คิดก็ไม่มีปัญญาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า วิถีแห่งปัญญาคือสุตมยปัญญาฟังจินตามยปัญญาคิดภาวนามยปัญญา ทำฟังคิดทำนี่คือวิถีแห่งปัญญาแล้วมีมีดต้องรับมีหน้าที่ของจิตต้องคิด สังขารต้องปรุงทั้งที่รู้ว่าปรุงมันก็คือกระบวนการที่ทำให้เกิดภพชาติชรามรณะพยาธิแต่เพราะไม่ปรุงเราก็ไม่รู้ต้นเหตุแห่งภพแห่งชาติแห่งชราแห่งมรณะแห่งพยาธิเหมือนกับมีมีดแล้วไม่ลับก็ใช้ตัดอะไรไม่ได้ สรุปแล้วก็คือคิดมันจึงเกิดปัญญาปรุงมันจึงจะรู้ว่าหยุดปรุงอย่างไร พูดอย่างนี้เข้าใจไหม ฉะนั้นจะข้ามปฏิจจสมุปปนธรรมไปไม่ได้เลยถ้าเรายังไม่เข้าใจเนื้อความให้สิ้นกระแส ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้แจ่มชัด สรุปรวมความแล้วหลวงปู่ตอบผู้พิพากษาว่าบุญก็ตามบาปก็ตามกุศลก็ตามอกุศลก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตาม ถ้าเมื่อใดที่ทำให้เกิดภพแดนเกิดชาติการเกิดชรามรณะพยาธิทุกขโทมนัสทั้งหมดเป็นความโง่ทางนั้นเป็นอวิชชาทางนั้น สรุปรวมความแล้วหลวงปู่ตอบผู้พิพากษาว่าบุญก็ตามบาปก็ตามกุศลก็ตามอกุศลก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตามถ้าเมื่อใดที่ทำให้เกิดภพแดนเกิดชาติการเกิดชรามรณะพยาธิทุกขโทมนัสทั้งหมดเป็นความโง่ทางนั้นเป็นอวิชชาทางนั้นสรุปเราจะสิ้นกระแสความในปฏิจจสมุปบาทได้ก็ต้องเข้าใจว่าทำยังไงก็ได้มึงต้องไม่มีภพอ่ะมึงกับกูต้องไม่พบกันน่ะ เข้าใจไหมทำไงก็ได้มึงกับกูก็ต้องไม่พบกันเข้าใจไหม อ้าวเข้าใจแล้วกูก็จะไปละ เพราะว่ามึงเข้าใจแล้วไง ก็มึงกับกูต้องไม่พบกันไง เพราะถ้าเมื่อใดที่มึงกับกูยังพบกันอยู่คือมันมีภพแดนเกิดชาติการเกิดชรามรณะพยาธิทุกขโทมนัสมันก็จะต้องตามมาไม่จบสิ้นไอ้จะทำบุญทำอย่างไรไม่ให้มีภพก็อย่าเจ้าประคุณขอให้เกิดชาติหน้าเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แม้ที่สุดทำบาปจะทำด้วยหัวใจรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามแต่มันเป็นบาปละคือความชั่วหยาบมันเป็นกรรมละในส่วนอกุศลก็ต้องระลึกรู้ได้เสมอว่ากรรมครั้งนี้เกิดจากความมัวเมาประมาทมีคำหนึ่งที่หลวงปู่สอนผู้พิพากษาว่าผู้พิพากษาจะพิจารณาอรรถคดีอะไรเนี่ยต้องเอาเยี่ยงอย่างสมเด็จโตสมเด็จโตท่านพิจารณาคดีอย่างไรพระสององค์ต่อยกันมาหาท่านท่านก็พิพากษาว่าเสมอกันไอ้องค์ที่โดนต่อยก็บอกอะไรเสมอกันมันต่อยผมอย่างเดียวผมไม่ได้ต่อยมันเลย เชื่อกรรมไหมอ่ะ เชื่อกรรมเชื่อครับก็ต้องเชื่อว่าเมื่อวานนี้มึงไปต่อยเขาเมื่อวานผมไม่ได้ต่อยเลยปีที่แล้วไม่ต่อยเพิ่งปีที่แล้วก็ไม่ต่อย5 ปีที่แล้วไหม5 ปีที่แล้วก็ไม่ต่อยผมกับมันเพิ่งเจอกัน งั้นก็ชาติที่แล้ว ไม่รู้ อย่างนั้นก็ต้องเชื่อว่าชาติที่แล้วมึงมาต่อยเขาชาตินี้เขาจึงต่อยมึงจบไหม จบอโหสิกรรมไปงงพระโดนต่อยก็งงไอ้พระที่ต่อยเขาก็งงเหมือนกัน อันนี้กูมาใช้กรรมนะจบเพราะเชื่อว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่ดีๆมันจะมาเจอหน้าปะกันแล้วก็ต่อยกันมันไม่ใช่เพิ่งจะมาต่อยมันต้องต่อยกันมาก่อนเพราะงั้นพิจารณาอรรถคดีอะไรก็ต้องให้เผื่อ บทลงโทษเอาไว้สำหรับกรรมเก่าด้วยจะได้ไม่ลงโทษกรรมใหม่จนรุนแรงจนกลายเป็นสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปไม่จบและสิ่งสำคัญที่สุดผู้รับกรรมต้องยอมรับเหมือนกับคนที่จะตายก็ต้องยอมรับว่าต้องตาย จึงจะไม่เป็นทุกข์เรียกว่าไม่มีอุปาทานในขันธ์แต่ถ้าคนตายหรือผู้รับกรรมไม่ยอมรับเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันเหมือนกับติดคุกจะทุรนทุรายมากมันจะตีโพยตีพายมันจะโวยวายมันจะอึดอัดขัดเคืองมันจะรู้สึกบีบคั้นมันจะทุรนทุรายแต่ถ้ายอมรับจบไหมจบ คนใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าถ้ายอมรับผ้าขาดก็สวยเนาะกูสวยของกูอ่ะใครมองไม่สวยก็เรื่องของมึงเพราะกูยอมรับไงแต่ถ้าไม่ยอมรับต่อให้ถอยผ้าออกมาจากห้างใหม่ๆก็ใส่ไม่สวยเพราะกูดูรู้สึกไม่สวยกูใส่ไม่สวยใครจะมองสวยกูก็ยังบอกว่าไม่สวยเพราะไม่ชอบไม่ยอมรับนั่นสำคัญที่สุดยอมรับยอมรับอะไร ยอมรับความจริงไงทุกวันนี้แก่ยอมรับไหมอีแก่ยอมรับไหม ไอ้แก่ยอมรับไหม ยอมอะไรกูเห็นมึงพอกหน้าท่านหนาเปอะใช่ ไปยืนหน้า อะไรกระจกส่องอยู่นั่นแหละเล็งอยู่นั่นแหละทางตาเหลตาขี้อะไรก็ไม่รู้มัน <laughs> ยอมรับที่ไหนไม่ยอมถ้ายอมรับก็อ๋อผมงอกแล้วนะ ตีนกาขึ้นแล้วนะ หนังเหี่ยวแล้วนะนี่ไม่ตึงแล้วเนี่ยไม่ตึงแล้วอ๋อ ดูมันปล่อยมันยอมรับเพราะเป็นความจริงความจริงไหมมันเป็นความจริงความจริงที่เกิดกับสังขารขันธ์เรียกว่าความจริงที่เกิดกับรูปขันธ์มีความคล่ำคร่าชราเสื่อมโทรมแล้วก็แตกสลาย อย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเมื่ออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเข้าใจเรื่องจริงทีนี้ไม่ว่าจะทำพูดคิดมันก็เป็นไปตามทำนองครองธรรมถูกต้องชอบธรรมเพราะเรายอมรับพระพุทธเจ้าจึงยกคำว่าสัมมาทิฏฐิเอามาไว้ข้อแรกในมัคคาปฏิปทาไงเพราะฉะนั้นในหลักอนัตตลักขณสูตรพระบรมศาสดาถ้าเราสวดเมื่อคืนนี้เราจะเห็นภาพว่าเราจะเห็นว่าพระองค์ทรงถามว่าผู้ใดเห็นคำว่าเห็น เห็นตามความเป็นจริง หรือเห็นผิดจากความจริงพระองค์ทรงใช้คำสั้นๆว่าเห็น เห็นตามความเป็นจริงหรือเห็นผิดจากความจริงถ้าเห็นตามความเป็นจริงก็ต้องเห็นว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงแต่ถ้าเห็นผิดจากความจริงก็ต้องเห็นว่ารูปเที่ยงสัญญาเที่ยงสังขารเที่ยงเวทนาเที่ยงแล้วเป็นสุขเห็น ผิดจากความจริงเมื่อเห็นผิดจากความจริงเราก็เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเครื่องเสพ มีความทุกข์เป็นเจ้าของ มีความทุกข์เป็นผู้ครอบงำเราตกอยู่ในอำนาจการครอบงำของความทุกข์ทั้งปวงเราซ่องเสพความทุกข์อยู่ฉะนั้นการฝึกตนให้เป็นคนเห็นโรคตามความเป็นจริงนี่แหละจึงเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปปนธรรม การคนจะปฏิบัติปฏิจจสมุปปนธรรมได้ไม่ใช่มานั่งท่องว่าอวิชชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณทำให้เกิดนามรูปนามรูปทำให้เกิดสลายตนะสลายตนะทำให้เกิดผัสสะผัสสะทำให้เกิดเวทนาเวทนาทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปาทานอุปาทานทำให้เกิดภพภพทำให้เกิดชาติชาติทำให้เกิดชราชราทำให้เกิดมรณะพยาธิ มรณะพยาธิทำให้เกิดทุกขโทมนัสทุกขโทมนัสอุปายาสทำให้เกิดอวิชชาอวิชชาทำให้เกิดสังขารไม่ใช่ท่องอย่างนี้ การท่องอย่างนี้ก็คือการทำไว้ในใจเพื่อจะไม่เข้าไปข้องแวะในส่วนที่เป็นอกุศลหรือส่วนที่ผิดพลาดฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญเพราะผูกใจเอาไว้เรียกว่ากรรมฐานแห่งจิตหรือกรรมฐานในใจ หรือเรียกอีกอย่างว่าบริกรรมภาวนาก็ได้ บริกรรมภาวนา บริกรรมภาวนาคือภาวนาหมายถึงทำให้เจริญการท่องเพื่อทำให้จิตนี้เจริญก็ได้แต่ที่ถูกที่สุดคือเห็นตรงถูกต้องตามความเป็นจริงนั่นแหละหัวใจแห่งปฏิจจสมุปบาทจบ